คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวดสองพฤษภาคมหกสี่มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากเลขธูปแม่น้ำหนึ่งครับผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับสองงวดติดแล้วนะครับแล้วก็สำนักคนสุราษฎร์ครับแล้วก็สำนักของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเป็นชุดเต็มบนนะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูสำนักแรกกันก่อนครับก็เป็นสำนักคนสุราษฎร์ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมาครับ ข้อมูลบนชุดสามตัว สี่ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง เจ็ด ห้า สาม เก้า ห้า สาม เจ็ด ห้า สอง ครับชุดสองตัว ห้า สอง ห้า สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า และก็ เก้า ห้า ครับข้อมูลล่างคนสุราษฎร์ให้ชุดสองตัวมา หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ ครับท่านผู้ชมที่ติดตามคนสุราษฎร์อยู่ก็มาเซฟข้อมูลไว้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับคนสุราษฎร์เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีครับก็จะให้ข้อมูลบนมาครับชุดสามตัวฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับชุดสามตัวเต็งโต๊ดได้แก่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด เน้นที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ครับขวามือของท่านผู้ชมก็เป็นข้อมูลชุดสองตัวบนนะครับให้เลขเด่นบนเลขเจ็ดกับเลขแปดมาเน้นที่เลขแปดนะครับ และคู่ชุดเด่น สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด ชุดรอง สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เน้นชุด สาม แปด และ ห้า แปด นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีก็มาเซฟข้อมูลไว้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของแอดแม่น้ำหนึ่งครับเป็นเลขธูปปู่นาคานคราชนะครับผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้ห้าหกเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ห้าหกแบบเต็มๆนะครับงวดสองพคหกสี่ครับขวามือของท่านผู้ชมนะครับธูปปู่นาคานคราชก็มีเลขแปดเลขศูนย์เลขห้านะครับท่านผู้ชมจับชุดสามตัวสองตัวได้เลยนะครับจับชุดสามตัวก็จะมีแปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ชุดสองตัวก็มี ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า แปด นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแม่น้ำหนึ่งครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่สองพฤษภาคมหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ